เทียบสัดส่วนครับโอ้โหส่วนสูงต่างกันเซนเดียวครับอายุต่างกัน1ปี
โอ้ดูการตั้งการ์ดของโทมัสโรเบอร์ตันนี่รู้เลยครับ <laughs> ไม่ได้มาจากมวยไทยแน่นอนครับ ต่างจากเพชรกระบี่ครับ ยืนนี่เต็มฝ่าเท้าครับ การเอียงข้างลักษณะ side kick ครับ
รับแข้งขวาไปครับเพชรกระบี่มาแล้วครับต่อยไปที่หน้าอก
โอ้ยแข้งขวาครับ
ซ้ายกับขวานะครับคู่นี้
โอ้ตัวโทมัสที่ขาวอย่างกับหลอดนีออน <laughs> โอ้ยโดนแข้งขวาเพชรกระบี่ครับ
โดนเยอะๆแล้วมันก็จะกลายเป็นสีแดงมาเรื่อยๆเลยครับ
โอ้ยแข้งซ้ายก็มีเพชรกระบี่เกร็งแน่นเลยครับ
ดูแล้วเพชรกระบี่นี้ออกอาวุธลื่นไหลตั้งแต่ยกแรกเลยครับ ทีมงานก็บอก left kick left kick ครับ
โอ้
แต่เจอ right kick ไปก่อน
นี่ครับแกยืนเอียงข้างแบบคาราเต้ครับ ขยับขยโยกขยโยกเพชรกระบี่ง้างเสียจังหวะไปครับ
เดินเบียดโอ้โหหมัด น่ากลัวครับสังเกตหมัดขวาดีๆครับเพชรกระบี่
แต่ก็ต้องระวังซ้ายของโทมัสเหมือนกันนะครับ
ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยคุ้นชินหรือว่าจะตื่นเต้นไม่ทราบนะครับโทมัสโรเบอร์ตัน
โอ้ยมีเหมือนกันครับ โอ
โอ้โหหมัด้ขวาครับเต็มๆตามด้วยเข่า
ย โอ้โหโอ้โห โอ้โทมัสกันเข่าไม่เป็นครับ
โอ้ถ้าการเข่าไม่เป็นนี่ลำบากนะครับระยะยาว
โอ้ต้องเอียงข้างหลบก่อนครับ <laughs> ยังมีแข้งซ้ายมาครับ เพชรกระบี่ค่อยๆ เหลงอยู่ครับเหวี่ยงขวาไม่โดนครับโดนถีบ
โอ้โหดูครับดูทีแบบ side kick โอ้โหแต่ว่าเจอแข้งขวาของเพชรกระบี่ เข้าไปวงในรัดตี
เริ่มจะแดงขึ้นแล้วครับตัวของแกครับโทมัสครับ ส่วนเพชรกระบี่นี่โดนเท่าไหร่ก็ไม่น่าจะแดงแล้วครับ
โอ้โหตอนนี้ตีหน้ายักษ์เข้าหาเลยครับ
ไม่ถึงครับ ทางแก้ด่วนครับ
เริ่มจะประเคนลูกหนักมาอีกครั้งแล้วครับเพชรกระบี่
รัดไหล่แขนตีได้ไหม
วงในนี่เห็นชัดครับ โทมัสวอร์เบอร์ตันนี่ไม่ชอบแล้วก็ไม่ค่อยเป็นซะด้วย โดนอีกแล้วครับแข้งขวาเต็มๆแข้งขวาไปอีกแล้ว
โอ้ยอ่ะยังมีแข้งซ้ายมาบ้างครับโทมัส โอ้ยโดนหมัด โอ้หน้าตาเหยเกเลยครับ
การเตะนี่เราเห็นเลยนะครับถ้าเทียบกันแข้งต่อแข้งนี่เพชรกระบี่หนักกว่าแน่นอน แต่ก็ไม่ได้รีบปิดเกมนะครับเพชรกระบี่ครับต่อยไปตามจังหวะต่อยไปตามเกมครับ
แต่ก็ต้องระวังแข้งซ้ายของโทมัสแกเหมือนกันนะครับ เอียงซ้ายๆนี่หมัดมาโป้งเดียวนี่ไปได้เลยนะครับ จิ้มขวาครับโทมัส
โอ้ยหมัดขวาเฉี่ยวไปนิดเดียวครับป้ายหน้าป้ายหน้าทำยังไง
โอ้มีศอกอีกครับ
เคยเจอหรือเปล่าครับวอร์เบอร์ตัน
โอ้หน้าขาวๆนี่เริ่มแดงแล้วครับโทมัสวอร์เบอร์ตัน
จิ้มขวาครับโอ้โหโดนเต็มๆครับต้องถอยเลยครับลูกนี้ เห็นไหมครับเพชรกระบี่เห็นไหม เจาะไปที่ด้านล่างครับ เริ่มจะนิ่งครับโทมัสวอร์เบอร์ตัน
โอ้ยตี กระชากมาตี โอ้ โอ้แต่โทมัสนี่แกก็ ยังนิ่งจริงครับ
ตอนนี้เอียงข้างเข้าให้เลยครับ ไม่ยอมยืนเผชิญกันซึ่งหน้า หมัดขวาไปอีกแล้วโอ้โหเน้นหมัดขวาครับเพชรกระบี่ โอ้ยังไงครับเริ่มจะนิ่งเลยครับโทมัสวอร์เบอร์ตันครับยืนตาลอยๆ
เจอเข่าเข้าไปสองทีนี่มีอาการครับ
ช้าลงมาอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
แต่แกก็ยังเอียงซ้ายเหมือนเดิมครับ โอ้โหตีอีกแล้ว
โอ้โห
อีกแล้ว จะหัก
วงในนี่ยืนนิ่งเลยครับ ไม่รู้จะโต้ยังไง
โอ
โอ้้
ย
ย
โอ้เป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดเลยครับหนุ่มอังกฤษ
โอ้โห
อ้าว
ของดีมาแล้วครับ back kick ครับ
นี่แหละครับรอจังหวะอยู่นานครับ
แข้งต่อแข้งก็ยังเห็นนะครับว่าเพชรกระบี่นี้หนักกว่า เดินเร็วอีกครั้งครับ หวังจะเผด็จศึกแล้วครับ
แต่ต้องระวังนะครับทีเด็ดของโทมัสมีอยู่นะครับ โอ้ไม่กล้าเข้าเหมือนสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนกันแล้วครับเพชรกระบี่ครับ
กวักมือเรียกครับ
โอ้ อาศัยความหนักแล้วครับเพชรกระบี่ลัดตี
เล็งครับ อาศัยแบบฉาบฉวยเลยครับวอร์เบอร์ตัน ยังมีหาจังหวะครับเพชรกระบี่
โอ
โอ้โห้
ย โอ้โหเข่าแต่ละดอกนี่ โอ้โทมัสนี่แกก็แข็งจริงครับไม่ยอมทิ้งตัวครับ โอ้
ก็ดูแล้วประเภทอ่อนนอกแข็งในจริงๆครับ เหมือนย่องแย่งย่องแย่งแต่ก็ยังทนได้
โอ้
อีกครั้งครับ
ถ้าทรหดแกนี่สุดยอดจริงครับโทมัสวอร์เบอร์ตัน
อ้าวโดนเตะจ่อล่างครับมีโครงเคลง ตอนนี้ก็ขวาผ่านตลอดนะครับเพชรกระบี่
โอ้ย
อ้าวยังไงครับ
เอาจุกหรือเปล่าครับ โอ้
โอ้โหตอนนี้พยายามจะถอดหัวหนีครับ
เป่าปากครับหายใจทางปากครับโทมัส โอ้เพชรกระบี่จะอยู่หรือเปล่าครับเอาอยู่หรือเปล่าครับ
วงในมาอีกแล้ว เขย่าครับบิด โอ้ตอนนี้พาไปไหนก็ไปหมดนะครับโทมัส
โอ้ตาลอยเลยครับโทมัส
โอ้โหเหมือนอยากจะไม่ค่อยเดินเลยครับโทมัสครับเรี่ยวแรงนี่มันค่อยๆลดน้อยถอยลงไปครับ
โอ้กอดก็โดนตีครับเพชรกระบี่กระซวกเข่าเข้าไปครับ
เพชรกระบี่ก็ไม่ได้เร่งครับคุมตามจังหวะ
โอ้ยแข้งขวา
วันนี้แข้งขวาทำงานได้ดีเลยครับ ดั่งใจนึก
โอ้ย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 แม่ <laughs> ไม่เป็นปัญหาครับเพชรกระบี่ศิษย์พันมงคลครับขาลุยแดนใต้ครับ เอาชนะคะแนนไปได้โอ้โห